สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศี ตุลลัคนาตุลประจำเดือนเมษายน 2564 นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะคะ ดังนั้น การพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือว่าบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัว เดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ID Line แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่พยากรณ์ด้วยค่ะว่า ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศี ตุลลัคนาตุลประจำเดือนภาคฤดูร้อนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ แก๊ปขอ energy หน้าไพ่ด้วยค่ะ10ไม้เท้า 9 ดาบ 2 เหรียญ 7 ถ้วย The World แล้วก็ได้ไพ่6เหรียญ โอเค แกมีความรู้สึกว่า แกไม่แน่ใจว่าที่ผ่านมาชาวราศีตุลลัคนาตุล คุณไปทำอะไรเอาไว้ไหม แล้วตอนนี้ สิ่งต่างๆ ที่คุณเคยทำเอาไว้ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ปัจจุบันเนี้ย มันกำลังมาส่งผล ถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตของชาวราศีตุลลัคนาตุลมากๆ ในระยะนี้คุณอาจจะ ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน เกี่ยวกับเรื่องของคนรอบตัว ซึ่ง แกไม่แน่ใจนะ แต่ว่าหน้าไพ่มันขึ้นว่ามันอาจจะเป็นเพราะผลจากอดีตที่คุณเคยทำไว้แล้วมันมาส่งผลในตอนนี้ จนทำให้บางสิ่งบางอย่างในตอนนี้ มันสะดุดติดขัดได้ แต่มันจะเป็นการสะดุดติดขัดที่ไม่นานนะ มันจะเป็นการสะดุดติดขัดในระยะเวลาแค่สักระยะเท่านั้น เดี๋ยวสักกลางเดือนสิ้นเดือนแล้ว เดี๋ยวก็จะโอเคแล้วก็ work มากกว่านี้นะคะ แต่ถ้าจะพูดถึงเรื่องการเงิน แกมองว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นตามลำดับของมันเองนะคะ ไม่อยากให้เครียดมาก แต่ตอนนี้ไพ่ขึ้นเหมือนว่าชาวราศีตุลลัคนาตุลค่อนข้างมีความคิดแล้วก็กังวลเรื่องนี้มากๆ พอสมควรนะคะ พอมาเรื่องความรักแก๊ปเลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากหา passion อะไรใหม่ๆไพ่ในน้ำหนักเดือนนี้เป็นไปในทิศทางของคนมีคู่ซะมากกว่า แต่เป็นไปในทิศทางที่อะไรอะไรมันดูเหมือนจะไม่พัฒนา และอะไรอะไรมันดูเหมือนเดิมๆมากๆ จนตัวคุณเองอาจจะอยากมีความรู้สึกที่อยาก เปลี่ยนความสัมพันธ์ใหม่ๆไม่ได้ถึงขั้นอยากเลิกรานะคะแต่เหมือนลักษณะมันว่าอยากหาความสัมพันธ์ในรูปแบบลักษณะใหม่ๆความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ๆ อยากหาแรงกระตุ้นให้กับตัวเองในรูปลักษณะของความสัมพันธ์หรือความรู้สึกในแง่มุมต่างๆเป็นรูปลักษณะใหม่ๆทั้งหมดเลย เหมือนคุณอยากรื้อ อะไรบางอย่างมากๆเลยนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะโดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนั่นเอง นะคะเหมือนคุณเบื่อมากๆกับความสัมพันธ์ที่มันแบบเดิมๆไม่พัฒนาแล้วก็ ไม่มีการ active อะไรทั้งสิ้น จนทำให้คุณมีความรู้สึกว่าไม่เอาแล้วอะเหมือนคุณอยากที่จะหา inspiration หรือ ทำอะไรใหม่ๆหรือความสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ๆเลยนะคะ แก้วขอ energy หน้าไพ่หน่อยสิคะไพ่ต้องการอะไรบอกชาวราศีตุลลัคนาตุลอีกไหมคะนอกจากการหมด inspiration แล้วก็อยากจะหาแรงจูงใจหรือว่า inspiration ใหม่ๆนะคะแก้วขอไพ่ด้วยค่ะ3ไม้เท้า10ถ้วย The Tower King of Swords แล้วก็ได้ไพ่4ดาบ ว้าวแกมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะได้เจอคนที่คุณต้องการเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็น inspiration ใหม่ๆแล้ว chemistry มันตรงกันอย่างที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลต้องการและปรารถนามากๆแต่ มันจะนำไปสู่ความรู้สึกที่ความลับนี้ อาจจะปิดได้ไม่นานแล้วก็ก้าวล่วง ไปในความสัมพันธ์ที่ ร้ายแรงพอสมควรเพราะว่าหน้าไพ่ขึ้นว่าเดี๋ยวในเรื่องของความรู้สึกนั้นเดี๋ยวหลายๆอย่างมันจะไม่ลงตัวแล้วมันก็จะไม่ smooth มากนักนะคะโดยเฉพาะเรื่องของความรู้สึก แก๊ปมองว่าเดี๋ยว คุณน่ะอาจจะมีเกณฑ์ ได้เริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆแบบลับๆนะคะแต่ ความลับไม่มีในโลกอะเนาะหน้าไพ่แก๊ปขึ้นว่าเดี๋ยวยังไงความสัมพันธ์นี้มันก็จะถูกรื้อฟื้นแล้วก็ถูกจับได้อยู่ดีว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นในรูปลักษณะยังไงแล้วตัวคุณเอง ก็จะเป็นฝั่งที่เลือกไม่ได้เลยเพราะว่าเมื่อท้ายที่สุดแล้วเมื่อคุณถูกบังคับให้ต้องเลือกจริงๆคุณไม่สามารถที่จะเลือกทางใดทางหนึ่งได้ เลยจำเป็นต้องอยู่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดใจมากๆลำบากใจมากๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้สึก หนักกว่าเดิม <laughs> นะคะ แม่หมออาตามหน้าไพ่นะอย่าว่าแม่หมอนะคะ โอเคสำหรับวันนี้แก๊ปต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลยทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้ไม่ใช่คลิปการพยากรณ์ไม่ใช่คลิปใดๆทั้งสิ้นอ้าวมันแต่จริงๆมันก็เป็นคลิปแหละจะคลิปไม่ใช่สิ่งใดๆทั้งสิ้นมันก็ไม่ใช่เนาะ วันนี้หรือว่าช่วงก่อนหน้าที่จะเจอโควิดเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าแก๊ปทำการพยากรณ์ส่วนตัวตรงนี้เป็นการพยากรณ์ในการช่วยคนหรือว่าเป็นการพยากรณ์เพื่อเป็นวิชาชีพนะคะ แล้วแก๊ปจะมีการบูชาเทพทางสายฮินดูนะคะแล้วพอดีตอนนี้ ตอนช่วงก่อนที่จะโควิดอ่ะแก๊ปมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวหรือว่าไปในสถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ช่วงก่อนนะแก๊ปเอากำยานของมาเลมาขายดีไปเทน้ำเทท่าเลยค่ะอันนั้นแต่ว่าหมดแล้วหมดเกลี้ยงสต็อกเลยเพราะว่าอาจจะด้วยปัญหาโควิดหรือว่าอะไรด้วยทำให้ไม่สามารถแบบไปท่องเที่ยวไหว้พระแล้วก็ซื้อแล้วก็เอามาให้เพื่อนๆได้อะนะคะดังนั้นวันนี้ แก๊ปมีกำยานอินเดียซึ่งได้มานานแล้วล่ะได้มาจำนวนหนึ่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะว่าเวลาแก๊ปซื้อมาเป็นจำนวนมากๆเนาะแก๊ปก็เลยมีความรู้สึกว่า อยากเอามาแบ่งปันหรือเอามาขายให้กับคนที่บูชาสายอินเดียหรือว่าสายฮินดูอันนี้เป็นกำยานสีแดงกลิ่นฟลอร่านะคะ จุดแล้วจะเป็นกลิ่นยังไงเวลาจุดเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นหอมๆมันกลิ่นผลไม้รวมย้ำนะคะแก๊ปเอากำยานอินเดียมาขายนะแก๊ปไม่ได้ขายกำยานไทยนะคะ ต้องบอกก่อน ว่าแก๊ปขายกำยานอินเดียนะคะไม่ได้ขายกำยานไทยนะดังนั้นดอกจะใหญ่และจะมีกลิ่นหอมคนที่เคยซื้อกำยานอินเดียจะรู้ดีถึงสรรพคุณตรงนี้นะคะแก๊ปจะบอกให้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะ ถามว่าบูชาอะไรได้บ้าง สายพระแม่เลยค่ะพระแม่อุมาพระแม่ลักษมี พระแม่ศรีมหากาลีพระแม่ทุรคาพระแม่สุรสวตีก็ได้นะคะหรือว่าสุรสวดีก็ได้พระแม่พระพิฆเนศได้ไหมคะ แก๊ปไม่ทราบว่าคนอื่นยังไงนะแต่สำหรับแก๊ปใช้ได้จุดละปังมากยันทุกวันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อสามารถทัก inbox มาได้เลยเดี๋ยวแก๊ปจะแปะลิงก์ ไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะคะเป็น LINE แอดนะเป็น QR code นะคะแล้วก็สั่งได้ห่อหนึ่งแก๊ปขายอยู่ที่ห่อละ60 บาทนะคะแพ็กเกจจิ้งเป็นอย่างดีขอค่าส่ง50 บาทด้วยนะ นะคะสามารถสนใจสั่งซื้อแล้วก็สอบถามแม่หมอได้เลยกำยานอินเดียแท้นะคะแบ่งๆกันไปนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลยทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย